ขอต้อนรับคุณโอปอปนิสราอริยสกุลค่ะ คิดยังไงกับลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน
อันนี้เรื่องจริง นี่ขนาดเป็นแบบคนที่มีลูก
อืม
ยังเข้าใจการบิน first class ไม่ช่วยอะไรเลย
เออ
คือลูกร้อง
อ่า
ลูกร้องแบบร้องจนเราอะถอดจิต มีช่วงถอดจิตนั่งเนี่ย แล้วลูกก็ร้องร้อง
เพียงหกชั่วโมงนั้นอะไรอะไรเกิดขึ้นมาก
จำได้ว่าแบบสจวตทุกคนวิ่งมาช่วยเพราะเราถอดจิตไปแล้ว
ทุกคนมาช่วยมาเล่นมา
นั่นคืออันนั้นน่ะคือเราแบบโอ้ยนี่คือเตรียมการแล้วทั้งบนบานศาลกล่าวทั้งให้ให้ลูกกินยาที่มีฤทธิ์ง่วงซึมแล้วก็ยังไม่หลับ
ไม่หลับ
ไม่รู้จะทำยังไงก็ก็ต้องเดินขอโทษทุกคนจริง
อืม
ๆ จนตอนหลังอะผู้โดยสารท่านอื่นหันมาทำหน้าให้กำลังใจ ที่เรากลัวที่สุดคือเป็นผู้โดยสารอาหรับเขาหน้าดุมาก แล้วพอเขาเห็นเราต่อสู้กับเรื่องเนี้ยอยู่ประมาณสามชั่วโมงแล้วเขาทำหน้าอย่างเงี้ย
เราโอเคเราก็เราเรา
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเราเราก็ขอบคุณมากขอบคุณมาก
คืออย่างน้อยพ่อแม่ต้องรับเป็นภาระของตัวเองอะเรา
ใช่
ใช่
ว่า
หรืออย่างเราเรา
ไม่ใช่ว่าแบบ
ปล่อยผ่านแล้ว
เออ ก็เด็ก
ให้
ก็ช่าง
มันเด็กแล้วก็
ให้แอนเลี้ยง
เออ
จะให้ลูกวิ่งตีกับคนอื่น
ไป
วิ่งผลักโต๊ะเราเคยไปกินข้าวแล้วแบบลูกคุณวิ่งซอยเท้าแล้วกระโดดข้ามโต๊ะ Amazing มากที่แบบข้ามโต๊ะเนี้ยไปโต๊ะนี้มันมาถึงเราแล้ววะ
ตัวคล้ายๆเท็ดดี้เมื่อกี้เหรอ
ซึ่งพ่อแม่ก็นั่งดูอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็
น่ารักเก่ง
เอ็นดู
โอ้
เนี่ยไม่ได้คุณแม่
ยพอก่อน ไม่ได้
หรือเราเราพาลูกเราไปเข้าคลาสรวมอย่างเงี้ยลูกก็เด็กทุกคนต้องวิ่งไปมา มีเด็กคนหนึ่งยื่นขามา แล้วลูกเราวิ่งเราล้ม สิ่งที่เราเห็นคือ โอเค เด็กมันไม่ตั้งใจแต่แม่เขานั่งเนี่ย
เอาเบอร์ถอดจิตเหมือนกันเหรอ
มึงหันมายิ้มให้กันสักนิด หรือหันมาแบบ
เออ ขอโทษค่ะอะไร
ก็ยังดี
ก็ยังดีมิตรจิตมิตร
อย่างเงี้ย
จริงๆมิตรจิตมิตรใจคือจริงๆแล้วอะเด็กเข้าใจได้
ใจจริงๆนะ
อ่า
แต่การจัดการของพ่อแม่ที่สำคัญ
ใช่
อย่างเราเคยเจอช็อตที่สยองขวัญสุดๆ
จริง
คือตอนไปห้างสรรพสินค้า ตอนนั้นยังไม่มีลูก เราเดินลงมาละ แล้วเราได้ยินเสียงคนโวยวายแล้วเรามองไปเป็นแบบบันไดเลื่อนอะบันไดเลื่อนกำลังล้มทับคนที่อยู่ข้างหน้า เพราะแม่ให้ลูกที่เป็นเด็กเล็กถือ ถือไอเนี้ยถือรถเข็นน่ะ
รถเข็น
ถือรถเข็นลงบันไดเลื่อนแล้วบันไดแล้วรถเข็นคุณอะไปทับคนข้างหน้า ซึ่งเขาก็มีลูกเล็ก ๆ มันคือช็อตหนีตายอะ แล้ว
มันเหมือนโลกแตกเนาะ
อ๋อแล้วแบบ <laughs> กลัวบันไดเลื่อนเลยกลัวบันไดเลื่อนแล้วอีแม่เด็กที่ให้เด็กถือก็ทำหน้าแบบน้องเขาเด็ก เด็กฆ่าคนเราเว้ยเมื่อกี้
เออเออ
รู้คุณฆ่าคนละตอนนั้นอะ
เออ
คือมัน ต้องรู้สึกอยากแก้ไขปัญหาช่วยเหลือ
ใช
กลั่ว
ขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ประสาทละไม่ได้
ไม่ได้เออคุณจะมาอ้างว่าลูกเด็กแล้วทำอะไรก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะแล้วทีนี้อ่ะพอพอ
ไม่จริง
เฮ้ย
เราเห็นเรื่องทั้งหมดมาเนี่ยพอมาถึงลูกเราแล้วเนี่ยเรามีการตั้งกฎเกณฑ์หรือมีการพูดคุยกับลูกยังไงบ้างในเวลาที่ลูกต้องออกไปอยู่ข้างนอกบ้าน
เฮ้ย ต้องออกจากบ้าน
เราว่าการทำให้ดูสำคัญ
อืม
อย่างเช่นเรารู้สึกว่าลูกเราเราอยากให้ลูกเราเป็นคนเป็นเด็กที่แบบมีสัมมาคารวะอย่างเงี้ยอย่างเราไปสตูเจอใครเอาไหว้กันเจอคนนั้นไหว้เจอคนนี้ไหว้ให้เขารู้สึกว่า นี่คือนะเด็กอะเด็ก ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันคือการทำให้ดูนอกนั้นคือ <laughs> ถ้าไปข้างนอกเราก็จะเขาเด็กเกินไปอ่ะแต่เราจะบอกว่าไปข้างนอกเราเสียงดังไม่ได้
อืมอืม
เพราะเราจะรบกวนคนอื่นใช่ไหมคะถ้ารบกวนคนอื่นเนี่ยแม่คงไม่พาออกไปแล้วล่ะอะไรเงี้ยอืมเขาก็ไม่รบกวน
อืมอืมอืม แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวนี้มันจะมีอย่างหนึ่งโดยเฉพาะการที่เป็นลูกของคนมีชื่อเสียงอ่ะ
นี่ไง
คนข้างนอกอ่ะจะถือวิสาสะ
สนิทสนิทเร็ว
น่ารักจังเลยขอแล้วจับถึงเนื้อถึงตัวน่าถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
หน้าแม่เป็นไงบ้างตอนนั้น
ไม่เคยเกิดกับเราเลย
เออ
เพราะว่าเราเรารู้สึกว่านี่คือหน้าที่ของเรา
เออ
อ่า
ที่ต้องโปรเทคลูกของเรา
อ่า
อ่า
ถ้าคนเป็นแม
เหมือนที่เหมือน่ที่พ่อพ่อโอปอ
ใช่
โอบไว้
ถ้าคนเป็นแม่ยอมเอาลูกไปแลกกับความประทับใจของคนนั้นคนนี้ลูกฉันคืออะไรอะ
อืมอืม
อืม
ลูกฉันเด็กเกินไป
อืมอืม
สามขวบหรือกระทั่งตอนแรกๆที่โดนนี่คือตั้งแต่หนึ่งขวบสองขวบสามขวบอะไรเงี้ยวิธีของปอในการโปรเทคลูกคือขอโทษทุกคน
อืมอืมอืม อ่าอ่า
พอคนวิ่งเข้ามาที่จะแบบขอโทษนะคะถ่ายกับแม่แทนได้ไหมน้องยังเด็กนะคะ
อ่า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 
นะคะถ่ายกับแม่นะ
อ่าอ่า
ทุกคนเข้าใจ
ทุกคนเข้าใจ
เหตุผลที่เราให้เขาคือ ซึ่งเราเราเราค่อนข้างระวังมากก็คือเรากังวลว่าลูกเราจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนดัง
อ่า
อืมอืม
เราจะกังวลว่าลูกเราจะ spoil ตั้งแต่สามขวบ
อืม
อืม
ซึ่งเด็กมันไม่รู้เลยว่าโลกภายนอกเป็นยังไง
อืม
เขาจะรู้แค่ว่าออกมาข้างนอกคนเข้ามาน่ารักจังเลยชมจังเลยขอถ่ายรูปอ่ะฉันดีฉันเก่งถ้าวันหนึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มี
อืมคุณค่าเขาจะอยู่ตรง
ไม่มีละ
อืม
ไหนเนาะ
เขาทำอะไรผิดอ่ะ
เออ
อืมอืม
เขาไม่ทำ
เออจริง
อันนี้เราเอามาจากชีวิตจริงของเรา
อ่าเข้าใจ
อืม
เราเคยเห็นคนที่ดังมากๆดังมากๆไปไหนห้างแตกห้างแตกหรืออะไรเงี้ยวันหนึ่งพอไม่มีตรงนั้นแล้วเราเห็นว่าเขาเสียศูนย์
อ่าอ่าอ่า lost มาก
นี่คือคนอายุยี่สิบ สามสิบนะแล้วลูกเราสองสาม
อ่า
แล้วถ้าเด็กน้อย
ขวบ เราไม่อยากผลักลูกไปอยู่ใน position นั้น
มันคือโลกทั้งใบของเขาเลยอ่ะ
มันคือโลกทั้งใบเราใช้วิธีไม่ให้ค่ะถ่ายกับแม่นะคะแม่กลัวน้องเสียคนค่ะ
อ่าอ่าอ่าพูดไปเลยคำว่าแม่กลัวน้องเสียคนค่ะ
ทุกคนเข้าใจ แม่กลัวน้องเสียคนหรืออย่างเวลาเขาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาลูกต้องไปโรงเรียนทุกวันลูกต้องต้องเป็นเด็กปกติเราจะไม่ใช่เด็กที่วิ่งออกมาก่อนเพื่อไปรับงานหรือไม่ได้เด็ดขาดคือ
อืมอืม อืมอืมอืม
เขาต้องรับรู้ว่าหน้าที่เขาคือการตื่นมีความสุขไปเรียนกลับบ้านกินแค่นั้นพออืม
อืม นี่ไงแล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ต้องไม่กลัวที่จะแบบโดนว่า
เออใช่บางทีบางทีพ่อแม่นี่แหละจะแบบ
อันนั้นคือไม่ได้ห่วงลูกละอันนั้นไม่ได้ห่วงลูกละใช่
หน้าบางด้วยตัวเองนี่แหละ
เรามีหน้าที่โปรเทคลูกนะ
นี่ไงเออ
นี่ไง ดีนะดีนะเพราะว่าสองเด็กนี้เป็นเด็กที่น่ารักมาก
ใช่แล้วเขาเป็นเด็กที่เมื่อเขารู้ชัดเจนนะเขาแบบเป็นเด็กที่แบบ
แต่ตอนเนี้ย
สุดยอดมาก
มีเวลาสักครู่แล้วนะระวังด้วย
เออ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 
นางเริ่มสักครู่ใส่แม่แล้วนะ
ขอเวลาสักครู่ครับแม่อย่างเงี้ย
เออ
นี่ไงให้มันรู้ซะบ้าง
แม่เหวอไปเลย
เอาล่ะ
อืม
แต่เมื่อโอบมาคำถามจากทางบ้านมาเยอะมากจริงๆค่ะ
เรามีคำถามจากทางบ้านมาเยอะมากหลังจากที่รู้ว่าจะมาเนี่ย
อ่ะ
คุณทำอะไรทำไมคุณสวยขึ้น มีสามีเป็นแพทย์ค่ะ
ให้พบว่า
ได้ไหม
อยากจะเอารูป before after มาให้ดูหน้าด้านข้างจังเลยอะค่ะ
เออ
พอแก่มาปุ๊บก็คุยกันว่า พอลูกเริ่มโตแล้วเนี่ย ปอก็สามสิบกว่าแล้ว เรารู้สึกว่าแบบมีอะไรที่เรายังไม่อยากอยากทำเราไม่ได้ทำ
สามสิบกว่าคำว่าสามสิบกว่าปลอบโยนตัวเองก่อน
นี่ไม่กล้าจะแตะว่าเกือบสี่แล้ว แต่ว่าเราเราตาสั้นมาตลอดเราอยากทำเลสิกอะเราอยากตื่นมาแล้วแบบ
อืม
a whole new world อะ
ไบรท์เออ
a whole new world ขอทำเลสิกดีกว่า แล้วก็ก่อนหน้านี้ปอทำจมูกมา
อืม
แล้วจมูกมันแหงนขึ้นเรื่อยๆอะ
นางเชิดนางเชิดอยู่ดีๆนางเชิด
ทำไมจมูกเชิดวะวะว่าเกิดอะไรขึ้น
มันดึงเหรอกล้ามเนื้อมันดึงหรืออะไรยังไง
ขอแก้จมูก
อืม
อ่า
แล้วบังเอิญสามีดิฉันมีคลินิก
อ่า
ก็เลยทำที่คลินิกสามี แล้วสิ่งที่เจอคือ พอดึงจมูกเก่ามาพี่เมย์
อืม
ดั้งฉันอยู่อย่างเงี้ย แต่ซิลิโคนมันอยู่ตรงเนี้ย ว้าว มันก็ช็อตเกินนะสิ
นะเซ
ฉันกลัวมากก็เลยมีการแก้จมูกไปช่วงเอ่อปลายปีที่แล้ว
อืม
อืมอืม
อืม นี่อุตส่าห์ตอนแรกกะบอกว่าเออออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนเพียงพอ
ไม่ได้ไม่ได้
ซึ่งไม่ได้ออกกำลังกายด้วย
แต่อันนี้ดีนะ
เออฉันชอบตรงนี้อันนี้ด
ดีมากเลย
ีอันนี้ดี
แล้วตลกมาเพราะตอนทำจมูกมาใส่เฝือกอยู่อย่างนี้ เลี้ยงลูก คุณแม่คะอ่านให้ฟังหน่อยตัก
แม่ลูก
เราจำได้ว่าน้ำตามันไหลแบบ ลูก
อัตโนมัติ
เราไม่เคยร้องไห้แบบ อย่างเงี้ยมันมัน
ฮกฮือฮกฮือ
โฮกออกมาอย่างเงี้ยคือมันเจ็บแบบ จะเขย่าลูกลูกก็ไม่ผิดเพราะลูกแค่ยืนยื่นหนังสือคุณแม่กะ
ไม่ได้เออ
ลูกเล็กอย่าทำจมูกนี่ขอเตือน ถ้าแม่จะต้องบอกนะคะ
แต่เขาไม่ได้ตกใจกับเฟือกหน้าหน้าน้องใช่ไหม
ลูกอลันมองหน้าอะไรเงี้ย <laughs> คุณแม่เหมือนไลออนคิง
ไม่เพราะพี่เคยเป็นสมัยเด็กคือพี่แหม่มอะจมูกหักเพราะเล่นกีฬาที่โรงเรียนแล้วกลับมาบ้านแล้วเราแบบเราสองคนเราแบบ
เออเออ
เด็กจะกลัว
ใครนี่ไม่นี่ไม่ใช่พี่ฉันอย่างเงี้ยเออ
เด็กไม่เข้าใจ อลินเป็นไงอลินเป็น
อลินโอเค
อลินรับได้
อลินอลินโอเค
ชอบกันคุณแม่เหมือนอะไรบางทียาสมัดยา
มาแล้วคิง ลูกชายชอบลูกชายศรัทธามากมองเราด้วยแววตาแบบ แม่
ลูกชาย
ดีดี
นี่แต่ไม่ใช่แค่โอปอที่สวยขึ้นนะเพื่อนก็จะสวยขึ้นเพราะเวลากินข้าวที่ถามว่าโอ้พวกพี่ทำอะไรได้มีอะไรที่พอจะทำให้พวกพี่ที่บ้านได้บ้าง
เออ
แม่ดิฉันทุกวันนี้คิ้วเหินขึ้นอย่างนี้ ลูกเขยค่ะแม่ต้องทำอะไรอีกไหมคะ แม่ฮะพอหาไง
แม่บอกก่อนนะคะเอ้าเขาเป็นแม่ห่างเหมือนแม่ดิฉันเหรอคะ
แม่พอนะ แม่ฮะโอ้
เอ้
อ๋อฮ่าฮ่า
ได้ไม่เมาเลยค่ะ
ย
ฮ่าใช่ค่ะ
ไม่ได้เมาเลยค่ะ
ชอบจังเลยอ่ะอ่ะ
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะทีนี้เขาบอกว่ากำลังคุณผู้ชมกำลังวางแผนจะมีลูกแต่กังวลสังคมสมัยนี้
อ่
เราจะดูแล
อ๋อ
า
เขายังไงหรือว่าจะแบบป้องกันเขาจากสังคมอันโหดร้ายได้ยังไงบ้าง
ตอนแรกเราไม่คิดจะมีลูกเลยพี่โมเมเพราะเรารู้สึกว่าสังคมมันโหดร้าย
อืม
สามีดิฉัน convince ชักชวนดิฉันด้วยการพูดไปบอกว่าถ้าเราพร้อมขนาดนี้เราไม่มี ประเทศชาติเราจะมีใครดูแลต่อ
นางดึงนางดึงนโยบายชาติมาเลยนี่ไง
คุณพระ
สมัครรับเลือกตั้งมา
เออตอนนั้น
ดรสมิธเนี่ย
แล้วตอนนั้นเราประมาณแบบสามสิบเอ็ด สามสิบสองต้องต้องมีก่อนสามสิบห้านะไม่งั้นปอจะโดนแปะหน้าหน้าแฟ้มว่าแม่อายุสูงแม่สูงอายุ
ใช่การตั้งครรภ์ในผู้สูงอายุแกเขาใช้คำนี้ในวัยชราเกินสามห้า
ในวัยชราเหรอ
ใช่มันเจ็บมากเกินสามห้าใช
เกินสามห้าเป็นแม่สูงอายุ ฉัน่มีเวลาคุณคิดได้ไม่ถึงสองปีฉันก็ต้องปล่อยท้องเพราะว่า ฉันต้องทำเพื่อประเทศและฉันไม่อยากเป็นแม่สูงอายุ
เพราะฉันไม่อยากเป็นแม่สูงอายุ
แล้วสุดท้ายเราว่าสังคมตอนเราเด็กก็
โอ๊ย
อืม
โหด
อ่าถูก
อืม
คิดภาพสิทุกอย่างไม่มีเวลาปิดเลยนะ
จริงไม่มีอะไรมีเวลาปิดเลยนะทุกอย่างเปิดตลอดเลย
<laughs> ไม่มีการจำกัดอายุจำกัดเวลา
ซื้อเหล้ากี่โมงก็ได้ด้วย
มีซีอุยด้วยนะ
มีซีอุย
ซีอุย เดินเดินอยู่โดนผ่าไปกิน
เดี๋ยวมีเด็กมาคอมเมนต์ซีอุยคืออะไร
มีซีอุยด้วยนะ
search สิ search ไหนจะซีอุยไหนจะอะไรมากมาย
เออตีใหญ่อะไรเงี้ยเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ สุดท้ายเราก็ประคองตัวขึ้นมาได้มันก็คือการกลับไปห่ลักเดิมคือการการรักตัวเองมากๆการมีครอบครัว
ใช
ทำครอบครัวให้แข็งแรง
ทำครอบครัวให้แข็งแกร่งแล้วก็สุดท้ายลูกลูกเราอ่ะเราจะไปโทษสังคมหรือโยนไปที่โรงเรียนแล้วอยากให้ลูกดีโดยที่เราไม่ทำอะไรไม่ได้หรอก
อืมนี่ไง
นอกจากโอปอจะมั่นพี่โอ๊คมั่นคงมากจริงๆห
ชอบมากชอบการที่แบบถ้าเราไม่มีเรา
ู
แล้วประเทศนี้
พร้อมขนาดนี้
จะทำยัง
ปอจะให้ใครดูแลประเทศต่อเราเหรอเราเหรอ เราเรามีหน้าที่รันเหรอ รันประเทศเหรอช็อกเหมือนกันกับคำตอบ
ฉันเหรอ
แต่งงานกับใครวะเนี่ยตอนนั้น
ทีนี้อ่ะมีน้องๆบอกว่าหนูไม่สวยหนูไม่มั่นใจหนูแบบจะไปทำอะไรหนูก็รู้สึกว่าอุปสรรคมันคือหน้าตาของหนูอะค่ะพี่
ชอบ
ไม่จริง
เราควรจะต้องปรับตัวปรับใจยังไง
ในฐานะที่ผ่านประสบการณ์ตรงด้านนี้เราต้องแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะการที่เราหน้าตาไม่สวยหน้าตาไม่ดีมันอาจจะทำอาชีพบางอาชีพไม่ได้
อืม
แต่เราสามารถทำให้ดีที่สุดได้เช่นตอนเด็กปออยากเป็นแอร์พี่โอเมปออยากเป็นแอร์มากปอทำทุกอย่างเพื่อให้ปอได้เป็นแอร์
เพราะมันจะตอบโจทย์ของเราเรื่อง
อืม ที่อยาก
การ
ได้ไป
จะไปเดิน
ที่จะได้
เที่ยวได้เห็น
ทาง
แต่งงานกับชีคอาหรับ
โลก
เราเลยมุ่งไปที่สายการบินอาหรับ
เออ
แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าภาพลักษณ์เราจะเป็น Japan Airlines จะเป็นการบินไทยจะเป็นอย่างไรไม่ได้เราไม่ใช่สวยโซนนี้
เออสวยโซนนี้
ใจสวยโซนอาหรับ
เราเป็นผู้หญิงที่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดหนักหกสิบตอนนั้นน่ะ ตันเชีย แล้ว เราอยากเป็นแอร์เราทำยังไงได้บ้างเราไม่ตอนที่ไปสมัครแอร์เราแต่งหน้าให้ดีสุด เราตีผมโป่งที่ยัดยางลบเข้าไปข้างในเพื่อ
เพื่อให้ความสูงเกิด
ได้อีกสักสอง
ได้ร้อย
หก
เซน
หกสิบเราตัดสูทให้ถูกหลักแล้วเราก็ไปสมัครแอร์ไปเรื่อยๆอ่ะ
สิบ อืม
จนมันได้อ่ะ คำที่เราได้คือถ้าน้องคิดว่าตัวเองไม่สวยสิ่งที่เราเคยเจอเลยนะคือหนูไม่สวย พอเรามองไปเออว่าน้องไม่สวยว่ะน้องแต่งตัวหน่อยคือบางคนอยากเป็นพิธีกรอยากเป็นแอร์
เออ อืม
ไม่สวย grooming
<laughs> ฮัลโหล
พี่ไหม grooming
ตอนนี้มีทุกอย่างให้เลือกสรร
แก
ผมเผ้าทำนะ
สมัยพวกพี่ ยากกว่านี้อีก
สมัยฉันไม่มีอะไรเลยไม่มีเลย
ไม่มีเลเซอร์
ไม่มีเลเซอร์
ยังไม่มีการค้นพบสิ่งนี้
ไม่มีการเอ่อ primer
คือถ้าน้องจะทำอะไรน้องต้องกรีดแล้วผ่าแล้วเย็บหลังหูอย่างเดียวอะค่ะเข้าใจใช่ไหมคะสมัยพี่โตมา
ใช่ ดัง ใช่
น่ากลัวมากแกพูดได้น่ากลัวมาก
เข้าใจใช่ปะ
เราว่า
มันไม่มีเครื่องเลยเลย
คนไม่สวยแต่ดูดีมีเยอะ
จริง
การดูดีคืออะไรคือการแต่งหน้าแต่งตัวให้มันเหมาะสม
จริง อืม
อย่างพวกเราอายุอายุประมาณเนี่ยวัยรุ่นอย่างพวกเราเนาะ
วัยรุ่นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
การไปเจอลูกค้าพบปะลูกค้าถ้าเป็นสมัยสิบกว่ายี่สิบกว่าไม่แต่ง หน้าโอเค แต่พอเริ่มโตขึ้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องมีความน่าเชื่อถือ
อืม
การไปสมัครแอร์ การจะไปเป็นพิธีกร
อืม
หนูต้องแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมาะสม อันนี้บางคนบอกว่าแต่อันก็หนูอันนี้ประสบการณ์ตรง
ใช่
แต่มันก็ไม่ใช่ตัวหนู เป็นตัวหนูหนูอยู่บ้าน
อืม พี่พูดจริง
หนูจะไปไหน
อันเนี้ยเออ
หนูจะไปไหน
เออ
พี่พูดจริงๆ
เออ
ไม่งั้นหนูต้องทำทุกอย่าง แล้วพออายุเท่าพี่อ่ะหนูจะไม่ต้องแต่งตัวเพราะมันชัดแล้ว
ใช
เออ
่
คือรอสี่สิบเท่าพี่ก่อนแล้วค่อยพูดว่าเออไม่
เออจริงๆว่าว่า
เออ
แต่ง
ว่าไม่เป็นไรเราเป็นตัวเองคือมันต้องผ่านมาระยะหนึ่งแล้วลูก
เพราะว่า เพราะว่าทำมาแบบช่วงยี่สิบสามสิบนี่ทำจน
ทำทุกอย่างแล้วล่ะ
ใช่ การแต่งตัวให้ดูดีไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้เป็นตัวเอง
อืม
เราคือตัวเอง ที่อย่าลืมว่ามันมีกรอบของกาลเทศะ
อ่า
อืม
แล้วก็ถ้าลูกค้าอย่างน้องที่เคยมาปรึกษาปอแล้วเขาไม่เขาใส่กระโปรงยีนสั้น แล้วเขาอยากได้งานพิธีกรที่มัน high-end เป็นจูนสาวิตรีอะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่อ่า
ถ้าลูกค้าร้านเพชรจะจ้างหนู แต่หนูยืนยันว่าหนูจะเป็นตัวเองด้วยการใส่กระโปรงยีนขึ้นเวที หนู
มันไม่ได้
ไม่ได
สติลู
you
ก
้
have to look the part จริง
เอ
ใช่บางคนอยู่รู้ความรู้สึกรู้สึกว่าเราต้องเป็นตัวเอง
อ
เราต้องคิดนอกกรอบ เราต้องยืนกรานในตัวเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีกรอบของอะไรบางอย่าง เช่น เรามีแม่ที่ฉันจะไม่เลี้ยงลูกตามที่หมอบอก
ๆ อืม
ฉันจะเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง เออได้ แต่เมื่อถึงเวลาเอาลูกไปฉีดวัคซีนหน่อย
อ่าถูกถูก
ไม่ใช่แบบฉันรู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลา มึงรู้สึกไม่ได้ หลักการ
มันมีหลัก
ลูกมึง
แพทย์
การ
เออ
หลักการแพทย์มัน
อยู่
ลูกมึงต้องได้รับการ
มี
เอ
ป้องกัน
ใช่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อเออเข้าใจ
เป็นต้น
อ่ะนี่ไง
อืม
ทีนี้แอบมีอีกหนึ่งคำถาม อันนี้เสริมมาให้คุณผู้ชมหน่อย หลังจากที่เคยโป๊แบบสะบั้นหั่นแหลกแบบที่ไม่รู้ว่าตัวเองย้อนไปดูแล้วเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้โอปอเป็นความโป๊แบบมีคลาสมาก
เออ
นี่คือโปรแล้วเหรอ
ไม่คือแบบบางเวลาเธอไปงานเธอก็แบบ อื
นิดนึงนิดนึง
ม ไม่ได้มีว่าเบา
เราเราว่าด้วยวัย คือเรายอมรับเลยว่าพอเราแต่งงาน เราไม่ใช่โอปอธรรมดาละ เราเป็นภรรยาของคุณหมอโอ
อืม
ใช่
บางทีการการแต่งตัวต้องให้เกียรติสามี คือถ้าถ้าด้วยผู้หญิงแต่งงานแล้วเป็นแม่คนแล้ว เป็นเจ้าของกิจการ มีลูกน้องที่นำหน้าถือตามีลูกค้าที่เราต้องคุย
อืม
ถ้าเราแต่งตัวดูไม่เหมาะสม มีผล
ก็คล้ายๆกับที่บอกเมื่อกี้แหละว่าอยากได้งานอยากเป็นพิธีกรอยากอะไรก็ต้องแต่งตัวให้ดูเหมาะกับ
จริง
ใช
สิ่งนั้นแล้วทำยังไงให้มันโป๊แล้วแล้วแพงแล้วอะตอนเนี้ย
่ คือเรารู้สึกว่าเราคือคนที่รู้ที่สุดเราแต่งตัวอะไรแล้วดูดี
อืม
เราหาสิ่งที่มันเหมาะกับตัวเองให้ได้เนี่ยเราเคยคุยกับสไตลิสต์ดังๆเลยเขาบอกว่าพี่ไม่รู้หรอกโอปอแต่งอะไรดีโอปอต้องเป็นคนรู้
อืม
ดังนั้นเราก็จะพยายามเลือกที่ยังดูเป็นตัวเรา เราก็ไม่ชอบแต่งปิดมาก
อืมอืมอืม
แต่ถ้าปิดมันก็ต้องเว้าให้เราหน่อยมีส่วนเว้าส่วนโค้งหน่อย
อืมอืมอืม
ไม่ใช่อะไรหรอกมันตัน <laughs> ช้อนสับเอวอีกเงี้ยเออมัน
เออ
ดึงค่ะดึง
ช้อนช้อนดึงต่อให้ปิดถึงคอถึงแขนแต่สับเอวให้แม่หน่อยเงี้ยแต่ว่า
อืมชุดแต่งงานเธอน่ะเนาะ
โอ้สับเอวนะ
นั่งไม่ได้ดิก้มกราบฉันจำได้
โอ้ก็ตอนก้มกราบพระ
โอ้ยนั่ง
อันนี้นางเล่าในรายการดิฉันค่ะนางบอกว่า
เอวยี่สิบห้าเหลือเหลือยี่สิบสองอะ
เออเอลยี่
ตอนเขาบอกว่ากราบพระเฮีย
และ แล้วกราบหลายครั้ง แล้วกราบหลายครั้งด้วยกราบผู้ใหญ่
กราบพระกราบผู้ใหญ่กราบพระฮะตอนนั้นจำได้ว่ามันบุบหายเข้าไป
กราบเออ เออเออหายก็ไปเลย
เราก็รู้สึกว่าถ้าไปไหนแต่งกายให้เหมาะสมแล้วยังยืนยันเรื่องกาลเทศะ
จริง
ถ้าไปปาร์ตี้ที่มีแต่เพื่อนอะอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ถ้าต้องไปในฐานะภรรยาของสามีเรา
อ่า
งานประกาศรางวัลอะไรที่มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
เราคุยเราเคยคุยกับพี่จูนว่า range ความยาวของกระโปรงบ่งบอกด้วย
อืม
สมมุติว่าเราต้องไปงานที่เป็นทางการมากๆกระโปรงครึ่งครึ่งแข้งไม่ได้
จริง เครื่องแข้งอ่าอ่า
ไม่ได้ต้องกาว
ถ้าเขาเออถ้ากาวก็ต้องใหญ่ยาวกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีมารยาททางสังคมบางอย่างที่พอโตมาแล้วอาจจะต้องทำตาม
อ่า และความยาวของกระโปรงเนี่ยมันบ่งบอกอะไรหลายอย่างจริงๆในแต่ละระดับอะเนาะให้ให้ความสนใจตรงนี้
เนาะ
คือเป็นคนละเอียดแหละเอา
ใช่
ใช
จริงๆแล้วเราว่าพื้นฐานจริงโอปอเป็นคนละเอียด
่
ละเอียด
เพราะฉะนั้นก็เลยคือคือพอเกิด
มาก
สถานการณ์อะไรในชีวิตก็ตามเราจะเอาความละเอียดตรงนั้นอะมาค่อยๆมองใช่ไหม
ใช
อืม
ว่าเราควรจะต้อ่งทำยังไงกับมัน
เราว่าถ้าอย่างเราตอนเนี้ยถ้าไปรับรับลูกเราเป็นแม่เราจะใส่เนี่ยกางเกงวอร์ม อะไรก็ตามที่ไม่ไม่โปไม่เปลือยไม่ทำให้ลูกเราโตมาแล้วอึดอัดเรามีลูกชายด้วยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หรือว่าการไปพบลูกค้าเราจะใส่สูทไปเลย
อืม
อืม
ง่ายด้วยกินอะไรก็ได้
ก็ได้
กิน
ปิด
สบาย
ป่องอะไร
ได้
จัง
ก็ได้
สบาย
เลย
อะไรเงี้ย
เออจริง
แต่จะไปไหนกับเพื่อนจะขาสั้นเสื้อยืดมันก็อีกเรื่องมันมันคือตัวเราในแต่บริบทของสังคม
ซึ่งมันซึ่งไม่ต้องเป็นบางทีไอ้การยืนยันว่าเราแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สักทีมันมันไม่ได้มีผลไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะบางทีอ่ะ
อันนั้นบางทีเอากรอบมาใส่ตัวเองด้วยนะ
เออนั่นน่ะคือกรอบ
นั่นแหละมันคือ
ใช่ไหมมัน
อันนั้นน่ะคือ
กรอบที่เราเอง
คือกรอบที่เราเอาจับใส่ตัวเองว่าก็ฉันจะเป็นตัวเองแบบเนี้ยแล้วเราจะไม่รับอะไรรอบๆ
กรอบถูก
ใช่เหมือนเรามีเพื่อนที่พยายามเซอร์คำว่าพยายามเซอร์คือคนที่แบบไม่ใช่เพื่อนเราเป็นคนรู้จักเพราะเพื่อนเพื่อนเราจะไม่
ข้างเลย
ไม่เป็นอย่างนี้
พยายามอะไรนะ
เออ
คือฉันไม่ฉันไม่ใช่คน mass นะฉันเป็นคนแนว ฉันไม่ดูหนังฮอลลีวูดนะไม่ดูซีรีส์ไม่ดูละคร
ฉันดูอินดี้
มึงเศร้ามากนะนะ เขาก็จะไม่กล้าที่จะไปดูคอนเสิร์ต mass
เพราะว่า
เออเออเออ
ไม่กล้าเดี๋ยวคนเห็นเดี๋ยวคนเห็นเงี้ย
เดี๋ยวจะโดนหาว่า เออผิด character ตัวเองอีก
เนี่ยคือกรอบที่คุณมาสร้าง
ไม่เคยลิ้มรสการดูซีรีส์กงยูเลยอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยพังมากเลย
โอ้ยอยู่ยังไงอะ
อยู่ยังไง
อ่ะ
เราเราเลยรู้สึก
ฉันไม่เคยดูฉันก็ไม่รู้ว่าฉันอยู่ยังไง
เอามือถือมาโหลดแอปให้ ปุกกี้เป็นคนเอามือถือปอไปโหลดแอปดูซีรีส์เกาหลี
โกกี้ก็เป็นคนแนะนำ
ชีวิตไม่เหมือนเดิมต่อไป
จริง
จะทำอะไรก็อยู่อย่างเงี้ยยิ้ม
ง่ายสิความสุขง่ายมาก
ลีดงโอ้ง่ายมากเปิดมาเจอพระเอกแล้วก็ยิ้ม
น่ารักอ่ะโอ้โหเรียกว่าเราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับโอปอลมาเยอะมากเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่หรือคนที่กำลังโตโตกันอยู่เนี่ยแล้วยัง
ฉันต่อได้อีกสามเทปอ่ะ
ยังหาตัวเองไม่เจออะว่า
เออ
อุ้ยต้องหาให้แล้วเออ
ตกลงแล้วจะยังไงเนี่ยนางมาหาให้แล้ว
จริงแต่จริงๆมันมีคำถามแบบ tradition เหมือนกันนะ
อ่ะอ่ะถาม
ถ้าเจอคนตดในลิฟต์
โอ้เคย
จะทำอย่างไร
จะรับมือกับคนที่
จะรับมือกับคนที่ตดในลิฟต์
สมมติมีคนแบบตดในลิฟต์อะไรเงี้ย
อย่างไร
เราเรียนรู้ว่าโอ้
วันนั้นปุกกี้โดนแล้ว
เออ
ถ้าเป็นเราเรา ถ้าอยู่กับเพื่อนสะกิดเพื่อนแน่นอนถ้าไม่อยู่กับเพื่อนน่าจะไลน์เข้ากลุ่ม
ต้องบอกใครสักคน
ต้องแชร์แล้ววะแต่ว่าในใน ในฐานะความเป็นมนุษย์ก็คงไม่พูดให้เขาอายอ่ะ
เออเออ
เพราะเราเคยเจอกับตัวเองครั้งนึงตอนที่เราเข้าห้องน้ำพร้อมเพื่อนเดินเข้าไปพร้อมกันแล้วเพื่อนเราฉี่ดังมากเราก็ตะโกนขึ้นมาว่าทำไมฉี่ดังขนาดนี้น่าเกลียด
เออเออ
พอเราเดินออกมาล้างมือเพื่อนเราบอกว่าไม่ใช่เรา อีกห้องหนึ่งซึ่งไม่กล้าออกมาเนี่ยเราคิดจะเฮ้ยใจร้ายอ่ะ เราจะไปว่าเขาทำไมเขาคงมีเหตุผลอะไรเงี้ยหรือ ขึ้นขึ้นลิฟต์ที่แกรมมี่ไปกับเพื่อนผู้ชาย แล้วก็มีศิลปินผู้หญิงที่สวยมากๆอยู่ในลิฟต์เพื่อนเราก็ตื่นเต้น แล้วเพื่อนเราก็เงยนะ ศิลปินใส่โป๊อะแล้วถ้ามองขึ้นไปข้างบนจะช้อนลงไปข้างล่างอย่างเงี้ย เพื่อนผู้ชายเรายืนอย่างเงี้ย เราต้องบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขารู้อย่างเงี้ย
เออเราต้องเก็บไว้เพราะมันเป็นกระจกใช่ไหมข้างบนเป็นกระจก
ใช่กระจกแล้วก็จะส่องนมศิลปินอย่างก็ไม่ได้ เราเรารู้สึกว่าพอมันที่แคบมากๆอ่ะเราก็คงไม่ไม่ไปหักหานน้ำใจ
แต่ขอไลน์เข้ากลุ่มนิดนึง
ขอแชร์
แกแกมีคนตด
ขอแชร์โดยการ ตอนนี้พีคมากเลย
เอาถูฉี่เบาหน่อยค่ะเออ
ฮาทุชิเบ้าอะค่ะเราต้องมีความยับยั้งชั่งใจ
คืออย่าแบบ
ใครจะมีทริคอะไรก็แล้วแต่ชักโครกอะไรก็แล้วแต่เปิดเพลงปุกกี้ใช้วิธีเปิดเพลง การอยู่ด้วยกันตลอดบางทีปุกกี้เปิดเพลงอืม กลบเสียงสินะ
อีกเรื่องไหนๆก็ไหนปุกกี้มาเป็นตำนานมากในเรื่องของการหูรูดของการตดนั้นถ้าบางทีเราพลาดออกมาเราทำยังไง
ค่ะ อุ้ยเราไม่ค่อยเราบุญบาปมากเราได้รับการอบรมมาอย่างผู้ดีไม่
เดินแล้วไม่มีการแบบพูดปิดปิดพูดอย่างเงี้ยหรอ
เราจะแยกตัวไปเราจะแยกตัวไปแยกตัวไปตดแต่เราเห็นชัดๆกับเราต้องสอนลูกสาวตอนโตเพราะตอนนี้อลินชอบกระโดดแล้วตดออกมา
มันไม่มีหลุด อลิ
แล้วตดแล้วแค่หนูตดแค่
น
สอนไปตอนนี้ก็เปล่าประโยชน์
ไม่มีประโยชน์อะไร
เฮ้ยถ้าเป็นให้โตอีกเนี่ยตอนโตไม่เป็นหรอกไม่เป็น
โตโตโตสักพักคงต้องบอกว่าโอเคลูกบางเรื่องเราไม่ต้องพูด
ฉันรักหลานจังเลยอ่ะ
เราเราเราทำหน้าแบบ Amazing อ๋อตด
ชอบการกระโดดแล้วตด
เออ
ค่ะ เนี่ย
อยากหอมหัวอยากดมตดหลานอ่ะ
ต้องตดไม่หยุดเลยอันนี้จะเป็นเรื่องลูกแล้วทั้งแม่เราค่อนข้างบริหารตัวเองดี
อ่านี่ไงโอเคได้ได้
เออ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  ชุดคำถามนี่น่ากลัวเหมือนกันนะชุดคำถามแขกรับเชิญ
ชุดคำถามนะ
ปกินากะมากเลยนะคะ
เนี่ย เออจริง
เป็นการดูแลส่วนตัวเป็นสุขานามัยส่วนตัวเลยนะคะเนี่ย
ๆเรารู้สึกดีใจมากเราคิดว่าเราคงไม่ต้องถ่ายอะไรแล้วมั้งเดือนนี้เพราะว่าเราออนได้ทั้งเดือนแล้วล่ะ
จริงจริง หมดแล้วล่ะ ได้โอปอดีใจจังเลยที่มาไว้มา
ในที่สุด
ยินดีมากได้
อีกนะ
ได้ข้าวหลังเอาลูกมาด้วยนะ
ค่ะ
เออ
ได้
พี่มีหมาไม่เป็นไรเอาลูกมาด้วยได้
เราเอามาเล่นกันแพ็คโฟ
จริงๆอ่าขอบคุณนะ
โอเค ได้ขอบคุณมากสำหรับวัน
ค่ะ
คะขอบคุณ
นี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
โอปอนะคะ
ค่ะ
ะ
เอาล่ะ
สนุกมากเลยอะ
จริงเหรอ
เออชอบ
อยากให้ใครมาอีกบอกนะชอบเราชอบมีแขกรับเชิญเราอยู่กันสองคนกับหมาสองตัวนี่เราก็เหนื่อยเหมือนกัน
เออเราก็ชอบ
มีแขกมาแบบเนี้ยดีอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะสตรีมีคลาสด้วยนะคะแล้วก็ติดตามโอปอทุกช่องทางคุณมีกี่รายการนะคะตอนนี้
เลี้ยงลูกอย่างเดียวเลยนะคะตอนนี้
โอเค โอเค
ไม่รับรายการเลย
ไม่รับรายการแล้วนะคะเหนื่อยนะคะเลี้ยงลูกและอีเวนต์
ไม่รับละ ขายโฆษณาขายเนย่ไว้ผล
ใช
สู้ไป
ไม้ขายผลไม้ขายเนยได้เออด
ผลไม้ไข่สบู่ไว้ยังไงฝา
เอ
ีสบู่ด
กด้วยค่ะ
ออ่าติดตามกันค่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ีนะ อ่ะ ค่ะ